เอาละฮะทุกคนรู้ไหมครับว่าพายรถถังหรือลุงรถถังนะครับได้โผล่มาในภาคที่2นะฮะซึ่งก็ต้องขออภัยด้วยถ้าผมนำคลิปมารีเมคใหม่นะครับเพราะช่องเก่าที่ผมเคยทำนั้นยอดวิวมันน้อยมากครับแล้วก็จะมาบอกกับคนที่ยังไม่รู้ด้วยเนาะเผื่อบางคนเขาอาจจะยังไม่รู้นะฮะซึ่งก่อนจะไปดูฉากนั้นเนี่ยผมก็จะต้องขอเกริ่นก่อนว่าลุงรถถังนะครับได้มีบทบาทในภาคที่1มากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือก้านกล้วยหรือว่าจะเป็นการช่วยฝึกของก้านกล้วยนะฮะให้มีพละกำลังที่แข็งแรงเนาะลุงรถถังนะครับแทบจะมีบทบาทมากเลยนะครับในภาคที่1ไม่ว่าจะเป็นการยิงลูกมะพร้าวใส่พวกทหารองศาที่มาบุกปล้นหมู่บ้านหินขาวนะครับหรือแม้กระทั่งยิงลูกปืนใส่เสือนะฮะในสนามรบซึ่งเราก็จะเห็นลุงรถถังมีบทบาทมากในภาคที่1นะครับส่วนในภาคที่2เนี่ยที่ผมบอกว่าลุงรถถังได้โผล่มานะครับลุงรถถังแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเลยนะครับซึ่ง ผมก็ได้เห็นในฉากฉากหนึ่งนะครับขอโทษด้วยนะครับถ้าทุกคนคิดว่าเป็นการจับผิดนะฮะเพราะว่าผมได้เห็นตอนที่แวบหนึ่งตอนที่ก้านกล้วยนะครับถูกตัดสินประหารเนี่ยผมก็เลยดูเหมือนว่าเฮ้ยมันมีช้างตัวหนึ่งนะครับอยู่ข้างๆของแก๊งมะโรงหรือว่าอยู่ข้างหลังแก๊งมะโรงนั่นเลยแต่มันจะเห็นแบบลางๆมากนะครับซึ่งโมเดลตัวนี้นะครับผมได้ลองเอาไปจับผิดกับภาคที่1ดูนะครับมันก็เป็นโมเดลที่ใกล้เคียงกับลุงรถถังไปอย่างมากอาจจะเป็นข้อสรุปได้ว่าผมอาจจะคิดว่านี่แหละคือน่าจะใช่ลุงรถถังนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพโมเดลเปรียบเทียบให้ดูนะครับซึ่งเราได้ดูลักษณะท่าทางนะไม่ว่าจะเป็นหัวหรือไม่ว่าจะเป็นลำตัวนะครับสีนะครับก็ใกล้เคียงกับลุงรถถังเป็นอย่างมากครับแต่ทุกคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าลุงรถถังเนี่ยมาโผล่ในภาคที่2จริงๆทำไมลุงรถถังไม่มีบทบาทต่อสู้เลยนั่นแหละสิครับผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะไม่เป็นถึงขั้น 100% ก็ได้นะครับแต่เขาอาจจะนำโมเดลเนี่ยมายืนเฉยๆก็อาจจะเป็นไปได้นะครับหรือไม่งั้นทางทีมงานก็ทำเหมือนว่าเฮ้ยเนี่ยมันเป็น Easter egg นะเราอาจจะแบบเข้าใจว่าเฮ้ยเนี่ยมันอาจจะเป็นช้างลุงรถถังก็เป็นไปได้นะฮะซึ่งถ้าจะให้ผมตัดสินใจมองว่าเป็นลุงรถถังเนี่ยผมก็ไม่อาจจะตัดสินใจได้นะครับเว้นแต่คุณผู้ชมจะคิดว่าอย่างไรนะฮะเอาละครับข้อมูลก็มีเพียงแค่นี้นะครับหากที่ชอบก็ช่วยกดไลค์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ